เค นี่ลูกค้าใหม่ เขาสนใจเรื่องสินค้าของเรา
ขอบคุณนะครับพี่ต่อ ถ้าอย่างนั้นผมเริ่มโทรหาลูกค้าได้เลยใช่ไหมพี่
เออสิวะ หาออเดอร์มาเยอะๆนะ
ได้สิพี่ เออพี่ต่อ แล้วพี่แซม พี่ไม่มีให้เขาบ้างเหรอครับ
มันเก่งแล้วแหละมันคงไม่ปรึกษาฉันหรอก
พี่แซม พี่ก็ยอมพี่ต่อเขาบ้างเถอะพี่
ยอมยังไงเค ยอมโดยการแบ่งคอมมิชชั่น เพื่อแลกกับรายชื่อลูกค้าเนี่ยนะเค
พี่ก็รู้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของบริษัทเราต้องติดต่อผ่านพี่ต่อทุกคน
แต่เค นี่เป็นหน้าที่ของต่อเขานะ ที่ต้องให้รายชื่อลูกค้ากับเซลล์อย่างพวกเราดูแลไม่ใช่เหรอ
พี่ลองคิดดูให้ดีนะ ถ้าพี่ไม่มีลูกค้าใหม่เลยพี่จะขายสินค้ายังไง แล้วพี่จะเอาค่าคอมจากไหนล่ะครับ
เอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เหนื่อยเหรอ
พี่รู้สึกว่า คนทุกวันเนี้ย คิดถึงแต่ผลประโยชน์ จนลืมคำว่าหน้าที่ไปเลย
ไหมไม่รู้หรอกว่าวันนี้พี่เจออะไรมาแต่ไหมเชื่อว่าพี่ต้องผ่านมันไปได้
ขอบใจนะสำหรับกำลังใจนะไหม พี่สัญญา ว่าพี่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น
<laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไหมไปส่งขนมก่อนนะ
อ้าว แล้วทำไมแม่เขามารับเอง
ก็เพราะไหมไปส่งถึงบ้านไงถึงได้ขายหมดทุกวันถ้ามัวรอลูกค้ามาซื้อเองอะ ยังไงก็ขายไม่หมด
อืม
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่ ครับเดือนนี้พี่จะเข้าสินค้าหรือยังครับ ครับอ๋อ ยังเหรอครับ สินค้ายังมีอยู่นะครับ ครับผมพี่ ขอบคุณมากครับแล้วผมจะโทรมาใหม่นะครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ
พี่แซม เดือนนี้มียอดสั่งซื้อเข้ามาหรือยังครับพี่
ยังเลยเคแต่พี่กำลังหาอยู่
เค นี่ลูกค้ารายใหม่ติดต่อมาทางพี่ แกไปตามต่อนะ
ขอบคุณนะครับพี่ต่อ ส่วนเรื่องนั้นยังเหมือนเดิมนะพี่ผมไม่ลืม
ดีมากไอ้น้อง เสียนิดๆหน่อยๆยังไงก็คุ้ม
อืมเดี๋ยวไหมไปส่งขนมก่อนนะ
อ้าว แล้วทำไมไม่ให้เขามารับเอง
ก็เพราะไหมไปส่งถึงบ้านไงถึงได้ขายหมดทุกวันถ้ามัวรอลูกค้ามาซื้อเองอะ ยังไงก็ขายไม่หมด
นี่ครับสินค้าตัวนี้ดีมากเลยครับ เหมาะมากสำหรับ แม่บ้านนะครับ
โอ
ผมว่าแม่บ้านน่าจะชอบใช้มากเลยสินค้าตัวนี้
้ ครับ
นะครับดีมากนะครับ
ตังค์ไม่ค่อยมีเลยครับผมไม่มีตังค์เลยครับ
เราสามารถผ่อนชำระได้นะครับเป็นงวดๆได้ครับ
โอ้ยังไม่มีครับช่วงนี้ยังไม่มีครับงานไม่ค่อยยังไม่มีเลยครับ
ครับผม โอเคครับถ้ายังไงก็สนใจเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับ
ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับครับ
เรียบร้อย รายชื่อที่พี่ให้ผมมาผมติดต่อหมดแล้วนะครับ
แกเอาสินค้าของบริษัทไปเดินขายเนี่ยนะ แกคิดได้ยังไง
ผมว่าพี่นั่งอยู่ออฟฟิศอะคอยโทรหาลูกค้าสบายกว่านะพี่
ใช่ ใครสนใจก็มาสั่งอย่างนี้แหละ นี่ฉันบอกนาย เพราะฉันเห็นนายเป็นเพื่อนนะ
ไม่เป็นไรครับ คนเราอ่ะ มันต้องหาวิธีการใหม่ๆบ้างครับ และสำหรับผมนะ ผมไม่ยอมรอให้โอกาสวิ่งมาชนผมหรอกครับ
บริษัทเขารับคนอย่างนายมาได้ยังไงวะ
เฮ้ยนั่งอยู่ออฟฟิศสบายๆไม่ชอบ
มึงเห็นคนอยากลำบาก เอาครับ
เอานะครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ ครับผม
ครับผมและผมจัดสินค้ามาให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่
เอ๊ะทำไมวันนี้พี่ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษคะเนี่ย
ไหมเชื่อไหม ถ้าพี่วันนี้ท้อไปนะ และหันหลังให้กับสิ่งที่พี่พยายาม พี่จะกลายเป็นคนขี้แพ้เลย
ไหมไม่ค่อยเข้าใจที่พี่พูดหรอกค่ะ แต่ไหมรู้อย่างเดียวว่าพี่จะไม่มีวันแพ้
ไหม พี่ขอเวลา5 ปี ไหมจะมีชีวิตที่สบาย มากกว่านี้แน่นอน พี่ให้สัญญา
ขอบคุณ
ยินดีด้วยนะครับพี่แซม กับตำแหน่ง top sales บริษัทอีกครั้ง
วิธีการวิ่งหาลูกค้าของนายดีว่ะ ฉันขอให้เซลล์คนอื่นเอาไปใช้นะ
ยินดีอยู่แล้วต่อ ฉันไม่ห่วงอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นพิธีการที่ทำให้บริษัทก้าวหน้าขึ้น
พี่แซม พี่แซม เหม่ออะไรคะ คิดอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรมาก พี่กำลังคิดว่า พี่จะทำไงให้งานพี่ก้าวหน้าไปกว่านี้
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้ลำบากแล้วนะพี่
ใช่ มันก็ไม่ลำบากหรอก แต่น้องรู้ไหม ว่าตอนนี้การแข่งขันของที่บริษัทสูงขึ้น ทุกๆคนต้องการยอดขาย พี่ก็เลยต้องหาวิธีใหม่ๆ
อ๋อ พี่ก็เลยต้องคิดกลยุทธ์ใหม่
<laughs> แม่ เมียพี่นี่เก่งที่สุดเข้าใจความคิดของพี่ด้วย พี่คงจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงนี้แน่นอน เอาใหม่
สวัสดีครับ
พนักงานหายไปไหนกันหมด
อ๋อ พอดีช่วงนี้เขาออกไปหาลูกค้ากันนะครับ เขาต้องแย่งกันหาลูกค้า
เหรอ แล้วใหม่ไม่ออกไปหาลูกค้ากับเขาบ้างเหรอ
พอดีผมเป็นพนักงานใหม่อะครับ ไม่มีใครมีเวลาแนะนำผมเลย ผมก็ไม่รู้ที่จะเริ่มตรงไหนด้วยครับ
ง่ายมากใหม่ เริ่มต้นจากญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดของเราก่อนสิ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่แนะนำผม ผมไปก่อนนะครับ
ทำไมเราไม่ทำงานเป็นทีม ใช่ เราต้องทำงานเป็นทีม พวกเราคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้พวกคุณเอง <laughs> พวกคุณคือบุคคลที่มีศักยภาพ ที่สามารถที่ไปสู่จุดหมายได้ จงจำไว้ว่า พวกคุณไม่ได้ทำงานคนเดียว พวกคุณทำงานเป็นทีม
ค่ะ ฟังเชื่อนะคะ เพราะหัวหน้าเนี่ยเป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นแล้วค่ะ
พวกผมจะทำยอดขายให้ทะลุเป้าให้ได้ครับ ทีมงานพวกเราต้องเติบโตขึ้นเรื่อย
ขอบคุณครับ ผมอยากจะฝากคำคำหนึ่งไว้กับพวกคุณ ถ้าอยากจะได้ คุณต้องเอื้อมมือออกไป ถ้าเข้าไปไม่ถึง ให้ก้าวขาออกมา จำไว้ว่าไม่มีเป้าหมายใดวิ่งเข้ามาหาคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหมดีใจนะคะ ที่วันนี้พี่แซมทำได้อย่างที่พูดจริง
ไหม ถึงแม้พี่จะไม่ได้พูดไว้ แต่ด้วยหน้าที่ของหน้าครอบครัวยังไงพี่ก็ต้องทำ
ๆขอบคุณค่ะ